สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ โลกกว้างกับภาษาไทย รายการที่นำเสนอเกร็ดความรู้ที่น่าสนใจ เกี่ยวกับภาษาไทยในแง่มุมต่างๆนะครับ กับผมอาจารย์ดรธนพลเอกพจน์ อาจารย์ประจำภาควิชาภาษาไทย ซึ่งเราพบกันทุกๆวันอังคารนะครับ เวลา แปดนาฬิกาถึงเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ทางสถานีวิทยุกระจายเสียง มหาวิทยาลัยนเรศวร คลื่นความถี่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ครับผม วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับภาษานะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเรื่องของคำ ทุกท่านเชื่อไหมครับว่าคำพูดเนี่ยสามารถสร้างพลังแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงใจของคนคนหนึ่งได้ กับหัวข้อที่มีชื่อว่าคำพูดสร้างพลัง ภาษาที่เปลี่ยนใจคน ในช่วงแรกนะครับจะขอพูดถึงในเรื่องของพลังของคำพูดที่มีมากกว่าคำในประโยค คุณผู้ฟังเคยฟังไหมครับว่า บางครั้งเนี่ยคำพูดสั้นๆเนี่ยบางทีก็เปลี่ยนวันที่แสนหนักใจนะครับให้เบาขึ้น ลองนึกภาพนะครับ วันนั้นเนี่ยคุณอาจจะเหนื่อยมาทั้งวัน แล้วก็มีใครสักคนพูดว่า ขอบคุณที่พยายามนะ หรือวันนี้คุณเก่งมากๆเลย จริงๆแล้วเนี่ยถ้อยคำเพียงสั้นๆนะครับ ก็สามารถทำให้ใจของเราเนี่ยเหมือนได้รับพลังใหม่ เพราะฉะนั้นคำพูดเนี่ยมันก็เหมือนกับพลังงานที่ส่งผ่านจากผู้พูดนะครับ ไปถึงหัวใจของผู้ฟัง มันอาจจะมองไม่เห็นหรอกครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะสัมผัสมันได้เสมอเลย ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยภาษาก็เป็นเครื่องมือในการสื่อสารของมนุษย์นะฮะ อาจจะเป็นสื่อสารความรู้นะครับ รวมถึงอาจจะสื่อสารถึงความคิด รวมถึงอาจจะเป็นสะพานในการเชื่อมความรู้สึกนะครับ เชื่อมใจของคนหนึ่งไปสู่ใจของอีกคนหนึ่งได้ คำพูดนะครับสามารถที่จะเปลี่ยนใจของคนได้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยในประวัติศาสตร์โลกนะครับเต็มไปด้วยคำพูดที่สามารถเปลี่ยนชะตากรรมของผู้คน ยกตัวอย่างนะครับ คำพูดของท่านมหาตมะคันธีนะครับ ที่เคยกล่าวว่า จงเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณอยากเห็นในโลกนี้เนี่ย คำพูดนี้นะครับก็กลายเป็นแรงบันดาลใจนะครับ ให้คนทั่วโลกเนี่ยเปลี่ยนมุมมอง เปลี่ยนความคิดแล้วก็คิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดียิ่งขึ้น หรือแม้แต่ในประเทศไทยของเราเองนะครับ พระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะครับ ที่ ว่าเราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยามนะครับ เพียงประโยคเดียวเนี่ยก็กลายเป็นถ้อยคำที่ปลุกจิตสำนึกให้คนไทยทั้งแผ่นดินนะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับ ภาษาเนี่ยถือว่าเป็นเครื่องมือสำคัญนะครับ ในการที่สร้างแรงบันดาลใจ ในชีวิตประจำวันของพวกเรา จริงๆแล้วเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นถึงระดับผู้นำประเทศนะครับ แต่เป็นคำพูดของบุคคลธรรมดาทั่วๆไป ก็สามารถที่จะเปลี่ยนใจคนได้เช่นกันนะครับ ยกตัวอย่างในสถานการณ์นะครับ เช่น คุณครูพูดกับนักเรียนว่า คุณครูภูมิใจในตัวเธอนะ เนี่ยพอเด็กๆได้ฟังอาจารย์คนนั้นพูดเนี่ย เด็กคนนั้นก็อาจจะตั้งใจเรียนมากขึ้นนะครับ หรือคุณแม่นะครับพูดกับลูกว่า ไม่เป็นไรลูกแม่เข้าใจ เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยบางทีลูกอาจจะทำผิดนะครับ หรือว่าอาจจะทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ ลูกก็อาจจะร้องไห้นะครับ หรือเกิดความเสียใจ พอฟังคุณแม่พูดแบบนี้แล้วเนี่ย ลูกก็อาจจะหยุดร้องไห้หรือว่าร้องไห้น้อยลงนะครับ แล้วก็เริ่มที่จะให้อภัยตัวเอง แล้วก็ปรับปรุงตัวเองใหม่ หรือบางทีนะครับ เพื่อนอาจจะพูดกับเพื่อนว่า เราอยู่ตรงนี้นะ ไม่ไปไหนหรอก คำนี้ก็อาจจะช่วยชีวิตให้ใครบางคนนะครับ ที่กำลังหมดหวังอยู่เนี่ย กลับมาลุกขึ้นสู้ เพราะว่าเขาไม่ได้อยู่คนเดียว เขายังมีเพื่อนคนคนหนึ่งเนี่ยออยู่เป็นเพื่อนเขานะครับ แต่ในทางตรงกันข้ามนะครับคำพูดสั้นๆนะครับ อย่างเรื่องแค่นี้เอง หรือคำพูดที่บอกว่าก็เพราะแกนั่นแหละ ก็เพราะเธอนั่นแหละนะครับ แม้ว่าอาจจะดูเบาๆนะครับ แต่สามารถที่จะทำร้ายจิตใจของคนเนี่ยได้ลึกที่สุดเลย เพราะฉะนั้นนะครับคำพูดเนี่ยสามารถที่จะที่เขาบอกว่าคำพูดสร้างพลังเนี่ยไม่ได้อยู่ถ้อยถ้อยคำที่สวยงามนะครับ แต่อยู่ที่ความตั้งใจในการพูดที่ให้ผลเชิงบวกหรือเชิงลบนั่นเอง ดังนั้นนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยภาษาเนี่ยมันก็ให้พลังนะครับ จริงๆในวัฒนธรรมไทยของเรานะครับ ก็มีคำมากมายนะครับที่สื่อถึงพลังใจ แล้วก็ความปรารถนาดีนะครับ ที่อยู่ในสังคมวัฒนธรรมไทยของเรานะครับ เราอาจจะเจอคำว่าตั้งใจนะ หรือสู้ๆนะลูก หรือขอให้โชคดี หรือขอให้สุขภาพแข็งแรง ซึ่งคำเหล่านี้เนี่ยมันก็จะเป็นคำที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ตั้งแต่ครอบครัวจนถึงการทำงานเลยนะครับ ในวัฒนธรรมไทยเนี่ยเรายังมีคำกล่าวอวยพรในโอกาสต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่นในเทศกาลปีใหม่เนาะ ก็อาจจะมีคำพูดที่บอกว่า สวัสดีปีใหม่ ขอให้ร่ำรวย และก็ขอให้มีสุขภาพดีนะครับ หรือคำขอบคุณนะครับที่อาจจะแฝงด้วยความเคารพนะครับ เช่นบอกว่า ขอบพระคุณมากครับหรือกราบขอบพระคุณมากค่ะขอบคุณครับ แม้จะเป็นเพียงคำลงท้ายนะครับที่อาจจะมีคำว่าพระเพิ่มเข้ามาก็สะท้อนความเคารพอันลึกซึ้งนะครับเช่นบอกว่ากราบขอบพระคุณครับ กราบขอบพระคุณค่ะหรือว่าขอบพระคุณมากครับประมาณนี้นะครับหรือแม้แต่คำเล็กๆนะครับที่อาจจะบอกว่าจ้าจ้า นะคะนะครับเนี่ยก็ทำให้ภาษาดูนุ่มนวลนะครับมีมารยาทแล้วก็สุภาพนะครับซึ่งถือว่าเป็นวัฒนธรรมทางภาษาของคนไทยนะเช่นบอกว่าดีใจที่ได้เจอกันอีกนะคะนะครับกับดีใจที่ได้เจอกันอีกเนี่ยจริงๆสองประโยคนี้ต่างกันเพียงคำเดียวเนี่ยแต่ว่าให้ความรู้สึกที่มันแตกต่างกัน นะครับ นอกจากนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ย ภาษานะครับสามารถที่จะสร้างแรงจูงใจนะครับสามารถสร้างแรงจูงใจให้กับคนคนหนึ่งได้จริงๆมันมีค่าเนาะมากกว่ารางวัลหรือว่าของมีค่าซะด้วยซ้ำนะครับการวิจัยของมหาวิทยาลัยสแตนฟอร์ดนะครับพบว่าคนที่รับคำพูดที่ว่าคุณมีศักยภาพนะ จะมีแรงจูงใจในพัฒนาในการพัฒนาตนเองเนี่ยหรือว่ามีพลังใจเนี่ยเพิ่มขึ้นถึงประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคำพูดเชิงบวกเนี่ยจะช่วยให้สมองหลั่งสารโดปามีนซึ่งทำให้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีพลังใจรู้สึกมีค่านะครับแล้วก็อยากลงมือทำเนื่องจากมีแรงจูงใจ แต่ในขณะเดียวกันนะครับคำพูดในเชิงลบเนี่ยนะครับเช่นแกทำไม่ได้หรอกนะครับจริงๆเนี่ยใครก็ตามเนี่ยได้ฟังคำพูดนี้เนี่ยเราก็อาจจะรู้สึกเสียกำลังใจหรือหมดพลังใจไปเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคำพูดในเชิงลบพวกนี้จะทำให้สมองเนี่ยมีการหลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลนะครับซึ่งเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับความเครียดนั่นเอง เพียงคำพูดไม่กี่คำนะครับสามารถที่จะเปิดประตูความหวังหรือว่าปิดประตูของหัวใจได้ของใครบางคนได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องอมีการ สร้างสรรค์คำพูดนะครับที่ดีเพื่อให้ผู้รับสารเนี่ยเกิดความสบายกายแล้วก็สบายใจ พอเราพูดถึงใน บริบทในโลกออนไลน์นะครับเราจะพบว่าภาษาในโลกออนไลน์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆโลกออนไลน์เป็นเครื่องมือที่สามารถส่งสารส่งคำพูดนะครับที่ไกลกว่าที่คิดเลย คำพูดของเรานะครับไม่เพียงส่งถึงคนตรงหน้านะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันยังส่งไปถึงคนที่เราไม่รู้จักด้วยนะครับเช่นโพสต์สั้นๆนะครับในโลกออนไลน์ที่บอกว่าคุณเก่งแล้วนะอย่ากลัวเลย อาจจะไปปรากฏบนหน้าจอนะครับของคนที่กำลังร้องไห้อยู่ก็ได้นะครับในโลกออนไลน์แต่ในขณะเดียวกันนะครับคำพูดประชดประชันเสียดสีนะครับหรือถ้อยคำที่ดูรุนแรงเนี่ยในคอมเมนต์อาจทำให้ใครบางคนนะครับ เสียใจหรือเสียศรัทธาในตนเองเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นนะครับมารยาททางภาษาในโลกออนไลน์เนี่ยไม่ใช่เรื่องเล็กแล้วนะครับแต่เป็นเรื่องของความรับผิดชอบทางใจของทุกคน ศิลปะของคำพูดนะครับในแง่ของการเติมพลังใจแบบนี้เนี่ยจริงๆมันก็มีศิลปะนะครับมีพลังนะครับจริงๆอยากจะถ้าเราอยากจะพูดให้มีพลังเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้คำยากนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมีเคล็ดลับง่ายๆด้วยกันอยู่สามข้อด้วยกันหนึ่งเลยก็คือพูดด้วยความจริงใจ คือไม่ต้องซ้อมนะครับไม่ต้องเติมแต่งแต่ว่าให้เราพูดจากหัวใจของเรา สองนะครับคือพูดด้วยความเคารพ ก็คือเราต้องเคารพผู้ฟังแล้วก็เคารพสถานการณ์การสื่อสารนั้นๆและข้อสามนะครับเราต้องพูดด้วยความหวังดี คือภาษานะครับสามารถสื่อความปรารถนาดีนะครับซึ่งความปรารถนาดีในนี้นะครับจะ ปรากฏผ่านน้ำเสียงเสมอเลย ยังไงก็ลองเปรียบเทียบดูนะครับถ้อยคำที่บอกว่าจะทำพลาดอีกนะ กับถ้อยคำที่บอกว่า ไม่เป็นไร คราวหน้า จะทำให้ดีกว่านี้นะนะครับ ในสองประโยคนี้เนี่ยก็สื่อสารเรื่องเดียวกันนั่นแหละครับแต่ว่าประโยคหลังเนี่ยอาจจะสร้างพลังใจให้คน ฟังได้มากกว่านะครับดังนั้นคำพูดเนี่ยก็สร้างพลังนะครับจึงไม่ใช่แค่พูดให้ดีหรอกแต่ก็ต้องพูดให้ใจดีด้วยความจริงใจด้วยนะครับ ในท้ายนี้นะครับคุณผู้ฟังครับคำพูดเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็เป็นเครื่องมือที่ทุกคนมีนั่นแหละตั้งแต่เราเกิดมานะครับเราก็มีการสื่อสารโดยการพูดแล้วนะครับแต่ไม่ใช่ทุกคนนะครับที่รู้ว่ามันมีพลังขนาดไหน คือภาษาเนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนใจคนได้ไม่จำเป็นที่จะต้องสละสลวยนะครับขอมีเพียงความจริงใจความเมตตาแล้วก็ความหวังดี ก่อนจะจากกันวันนี้นะครับผมอยากฝากคำพูดหนึ่งไว้กับคุณผู้ฟังนะครับ บางครั้งคำพูดสั้นๆที่พูดด้วยใจอาจจะมีค่ามากกว่าคำสัญญาที่ยาวที่สุดในโลก ขอให้ทุกคำพูดของคุณเป็นคำที่สร้างพลังให้กับใครสักคน วันนี้รายการโลกกว้างกับภาษาไทยตอนคำพูดสร้างพลังภาษาที่เปลี่ยนใจคนขอจบลงเพียงเท่านี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ